วันนี้เนี่ยนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของ Soft Power เนี่ยมีความสำคัญมาก แต่การที่จะทำให้ Soft Power เนี่ยวิ่งไปได้อย่างรวดเร็ว แข็งแรง เชื่อถือ และน่าสนใจมีประสิทธิภาพเนี่ยจำเป็นต้องมีการขับเคลื่อนผ่านพื้นฐานสำคัญอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือ Place Branding เรามองว่า Place Branding กับ Soft Power เนี่ยแยกกันไม่ขาด ดังนั้นเนี่ยจะขับเคลื่อน Soft Power เนี่ยอย่าลืม Place Branding Place Branding เนี่ยถ้าสมมติทำได้ดีขึ้นมา ต่อไปเราจะทำกิจกรรมกิจการอะไรมันก็จะง่ายขึ้น ทำกันยังไงบ้าง มีที่ไหนบ้างที่ทำ Place Branding ได้ดี สวัสดีครับ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับ ต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Innovative Wisdom ครับสรรสาระความรู้ในเรื่องราวของการบริหารธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันวันศุกร์แบบนี้นะครับ เราเจอกันในเรื่องราวของการตลาดครับ Marketing จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยภาควิชาการตลาดที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬานะครับ จุฬาลงกรณ์ Business School ครับ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมอยู่กับเอกก์ ภทรธนกุลนะครับ ดูแลคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเป็นประจำวันศุกร์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง เก้าโมงครึ่งครับ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยเราสับเปลี่ยนหมุนเวียนภาควิชากันมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบัญชีภาษีนะครับ ในเรื่องของการจัดการแล้วก็ leadership เราคุยกันเรื่องของการ ประกันภัยและสถิติ รวมไปถึงเรื่องราวของการธนาคารและการเงินนะครับ แล้วก็วันศุกร์นั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการตลาดนะครับ วันศุกร์เป็นวันสบายสบายก็คุยกันสนุกสนุกก็การตลาดคงสนุกนะครับ เป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่สนุกและมีสีสันดี แล้วก็เอาเรื่องราวมาพูดคุยอัปเดตความรู้ เล่าสู่กันฟัง บางเรื่องก็เป็นเรื่องหนักบ้าง บางเรื่องก็เป็นเรื่องเบาๆสบายๆก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปโดยคณาจารย์จากภาควิชาเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์กฤตินี อาจารย์เกตนะครับ หลังๆมีอาจารย์ธนวันนะครับ อาจารย์ดาวนะครับ มาพูดคุยกับทุกท่าน อาจารย์รัตติรัตติรัตน์นะครับ จากภาควิชาการตลาดของเรา ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาโดยตลอดนะครับ ก็หวังว่าท่านจะสนุกสนาน แล้วก็มีเรื่องราวดีๆ เดือนนี้ทั้งเดือนเป็นเดือนที่ผมรับหน้าที่มาดูแลทุกท่าน แล้วก็เดือนเดือนหน้าก็จะเป็นท่านอาจารย์เกตกฤตินีท่านเดิมนะครับ ที่เอาเกร็ด สำคัญทางการทำธุรกิจที่ยั่งยืนนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจด้วยหัวใจ อาจารย์ใช้คำว่า heartful marketing ก็คือการตลาดสำหรับผมผมแปลให้อาจารย์เองบอกการตลาดใจฟู คือ เรื่องราวการตลาดที่ฟังแล้วหัวใจมันพองโตไม่ได้เป็นแค่การสร้างรายได้ให้ฟูขึ้นอย่างเดียว แต่มันทำให้มีความสุขมากๆด้วย เป็นความพิเศษของท่านอาจารย์เกตนะครับ อาจารย์ธนวันกับอาจารย์รัตติรัตน์เองก็จะเอาข่าวสารเรื่องราวที่ทันสมัยมาก ที่เราเรียกว่าการตลาดที่มุ่งไปข้างหน้ามาเล่าสู่กันฟังอยู่เสมอๆนะครับ ในรายการของเราก็ติดตามกันได้ถ้าเป็นเรื่องของการบริหารธุรกิจก็ทุกวันเลยครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ยกเว้นวันเสาร์วันอาทิตย์ ส่วนการตลาดก็วันศุกร์แบบนี้นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีกิจกรรมสำคัญของภาควิชาการตลาดที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีร่วมกับศูนย์สื่อสารองค์กรของ Chulalongkorn University ได้เรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ท่านหนึ่งมาจากประเทศโปแลนด์นะครับอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างยิ่งในหัวข้อสำคัญที่ชื่อว่า Place Branding เราเคยคุยกันในรายการของเราอยู่แล้วเชียวว่าการทำแบรนด์นั้นเนี่ยทำกับสินค้าก็ได้ทำกับองค์กรก็ได้ทำกับบุคคลก็ได้ทำสินค้าก็เป็น Product Brand ทำองค์กรก็เป็น Corporate Brand ทำกับบุคคลก็กลายเป็น Personal Brand สินค้าที่แบรนด์ดี มีหลายๆแบรนด์ด้วยกันนะครับเช่น น้องยุคใหม่ก็ต้องบอกว่าใช้ Apple Apple เนี่ย จะเป็น Apple iPhone อันนี้ก็เป็น Product Brand ภายใต้ Corporate Brand Apple iPad นะครับ iPhone iPad ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่เป็น Product Brand ภายใต้แบรนด์แม่ก็คือ Apple ครับหรือ สมัยนี้เก๋สุดก็ต้องเป็นกล้องที่มันเป็น วี อาร์ เรียกไม่เรียกกล้องด้วยซ้ำเป็นแว่นนะครับแว่น วี อาร์ คือใส่ปั๊บเปลี่ยนโลกต่อไปไม่ต้องใช้มือถือแล้วสามารถที่จะใส่แว่นนี้แล้วก็โทรศัพท์พูดคุยส่งเมสเสจหากันได้ครับก็คือ Apple Vision Pro หรือแม้แต่ร้านครับ Apple Store ก็ถือว่าเป็น Product Brand ภายใต้แม่ก็คือ Apple แม่ก็เรียกว่า Corporate Brand เวลาเราสร้างเนี่ยเราสร้างสองอย่างเหมือนคนต้องมีชื่อมีนามสกุลมีชื่อมีนามสกุลคือชื่อเนี่ยก็คือ Product Brand นามสกุลก็คือ Corporate Brand ครับ อย่างเช่น เราพบว่าภายใต้ Unilever ซึ่งเป็นแบรนด์แม่มี Pond's มี Breeze นะครับมี Lux มี Best Food มี Knorr มี Wall ครับไอศกรีมอย่างเงี้ยอยู่ภายใต้ แม่ที่ชื่อว่า Unilever คู่แข่งของ Unilever อย่างเช่น พี แอนด์ จี เขาก็มี Gillette มี Pringles ครับมี Downy อย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็อยู่ภายใต้ พี แอนด์ จี แม่ก็แข่งกันไปนะครับแต่ลูกก็มีลูกก็มีชื่อแล้วก็มีนามสกุลเป็นแม่ แบรนด์ไทยอย่างโอสถสภา อันนี้แบรนด์แม่ภายใต้โอสถสภามี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มีโอเล่มีแบนเนอร์โปรตีนนะครับมีเบบี้ไมล์แบรนด์ลูกก็อยู่ภายใต้โอสถสภา อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ เราทำแบรนด์มาเราก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็มีวันหนึ่งก็มีคนบอกว่าแบรนด์เนี่ยมันเอาไปใช้ทำกับบุคคลได้ บุคคลคนหนึ่งก็สามารถที่จะสร้างแบรนด์ให้มีคุณค่าขึ้นมาได้ ครับยกตัวอย่างเช่น บิลเกต ทิมคุก ครับประธานาธิบดีหรือนักการเมืองที่มีความสำคัญของโลกนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับ นายกรัฐมนตรีซูนักของประเทศอังกฤษอย่างนี้เป็นต้นหรือ ท่านที่เพิ่งมาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษอย่างเดวิดแคเมรอนนะครับท่านเหล่านี้หรืออดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้ เสียชีวิตไปแล้วนะครับในต่างประเทศที่ดังๆอย่างเช่น ท่านมาร์กาเร็ตแทชเชอร์อย่างนี้เนี่ยก็จะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง มาร์กาเร็ตแทชเชอร์เนี่ยเป็นคนแบรนด์ชัดมาก ผมเคยมีโอกาสได้คุยกับเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอังกฤษนะครับก็คือท่านลอร์ดวิลสันออฟดินตัน ซึ่งเป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอังกฤษสมัย ท่านนายกรัฐมนตรีมาร์กาเร็ตแทชเชอร์เนี่ย ท่านลอร์ดวิลสันออฟดินตันเล่าให้ฟังว่า มาร์กาเร็ตเองทำแบรนด์โดยมีที่ปรึกษา ผมจะต้องเป็นยังไงวิธีพูดจะต้องเป็นแบบไหนแนวคิดเนี่ยคือท่านมีแนวคิดของตัวเองแต่วิธีการพูดวิธีการจับใจคนการใส่เสื้อสีสันต่างๆวิธีการจะแสดงให้เห็นว่ามาร์กาเร็ตแทชเชอร์เป็นหญิงเหล็กนะครับก็คือไปเป็น Iron Lady เนี่ยคือต้องออกมาเป็นรูปแบบไหนยังไง มีคนดูแลแม้กระทั่งเรื่องของทรงผม ที่ต้องระมัดระวังนะครับพวกนี้เนี่ยเป็นประเด็นของการทำแบรนด์สินค้าและแบรนด์องค์กร ที่ spin ออกมาเป็นเรื่องของการทำแบรนด์บุคคล ศาสตราจารย์ที่เราเชิญมาในสัปดาห์ที่แล้วที่ภาควิชาการตลาดร่วมกับศูนย์สื่อสารองค์กรของจุฬาเนี่ยครับคือศาสตราจารย์ที่ทำแบรนด์แต่ทำแบรนด์สถานที่ หรือเรียกว่า Place Branding ครับยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยเราทำ Place Branding ในเรื่องของการท่องเที่ยวคือ Place Branding อาจจะเป็นรูปแบบอะไรแตกต่างหลากหลายได้โดยที่ไม่ใช่การท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยท่องเที่ยวเราเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มี Amazing Thailand Amazing Thailand เนี่ยเป็น เป็น Place Branding ของประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จเราทำมาตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ขนาดตอนช่วงสงกรานต์มหาสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครไปที่สนามหลวงจะเห็นว่าโดรนขึ้นไปปั๊บก็ยังขึ้น Amazing Thailand แล้วคนก็รู้จักไปถามคนต่างชาติถามว่าเมืองไทยเนี่ยถ้าคิดถึงคำคำหนึ่งคิดถึงคำว่าอะไรก็บอกว่า Amazing ครับ Amazing Thailand เพราะเราทำมายาวนาน อันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำแบรนด์สถานที่ ครับหรือเวลาเราพูดถึงประเทศไหนในโลกนี้ก็ตามเราก็จะนึกถึงแบรนด์สถานที่ของเขา ว่า คุณค่าของสถานที่นั้นๆเนี่ยประมาณไหนอย่างไรยกตัวอย่างเช่น ถ้าพูดว่า เยอรมนี สิ่งที่ pop up ขึ้นมาในหัวของคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมคืออะไรครับ สำหรับผมเนี่ยอย่างที่หนึ่งคือ เรื่องของ นวัตกรรมวิศวกรรม คือคนเยอรมันเนี่ย อะไรที่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีวิศวกรรมนวัตกรรม เป็นเรื่องสำคัญเราเชื่อมั่นเชื่อถือมากเลยถ้าใครมาบอกว่ารถคันนี้เป็นรถเยอรมัน เราจะรู้สึกว่าอ๋อมันมีวิศวกรรมศาสตร์ที่ดีมีเทคโนโลยีที่ดี เครื่องไฟฟ้าเครื่องนี้เป็นเครื่องไฟฟ้าจากเยอรมันเราจะมีความรู้สึกดีกับเครื่องไฟฟ้านั้นในเชิงวิศวกรรมเรื่องของของนวัตกรรมนะครับ หรืออาจจะมีเรื่องของความเก่งกาจด้านกีฬาถ้าพูดถึงบราซิล ท่านก็จะคิดถึงความเก่งกาจด้านกีฬาของเขาอย่างนี้เป็นต้นหรือความสนุกสนานด้านคาร์นิวัลเพราะว่าคาร์นิวัลเนี่ยอยู่ที่บราซิลก็จะเป็นการมีสีสันกีฬาความสนุกสนานเทศกาลอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของพื้นที่บราซิล บางทีไม่ใช่เป็นแบรนด์ของประเทศเป็นแบรนด์ของเมืองหรือมลรัฐก็ได้เช่นถ้าเราบอกว่า นิวยอร์กคนก็จะนึกถึงความทันสมัย เป็นแหล่งการเงิน เป็นความอะไรที่ไปล้ำหน้า ครับ แล้วก็คนที่อยู่ในนิวยอร์กก็เรียกตัวเองว่า New Yorker ครับมีความภาคภูมิใจในความเป็นพื้นที่ของตัวเองนะครับในความเป็นเมืองที่ใหญ่โตมายาวนานนะครับเป็นศูนย์กลางด้านเรื่องของ การเงินของโลก อย่างนี้ก็เป็นนิวยอร์กนิวยอร์กโดยที่ไม่ใช่มาไม่ใช่ตัวอเมริกาคือ ยู เอส เอ ทั้งหมดแต่เป็นเมืองเมืองหนึ่ง ครับแต่ในนิวยอร์กเองก็ยังสามารถลงลึกเข้าไปได้อีกก็คือแมนฮัตตัน คือพื้นที่ส่วนกลางของนิวยอร์กงั้น บริเวณแมนฮัตตันก็ถือว่าเป็น place และสามารถเอามาทำแบรนด์ได้ คนอเมริกันเองเวลาพูดถึงแมนฮัตตันจะรู้เลยว่าอ๋อกลางเมืองนิวยอร์กไม่ใช่นิวยอร์กธรรมดานะเป็นกลางเมืองนิวยอร์ก ครับ หรือ ใน แอล เอ ทางฝั่งของอเมริกาเองอีกฝั่งหนึ่งนะครับเมื่อกี้พูดถึงฝั่งตะวันตะวันออกแล้วก็ไปทางตะวันตกตะวันตกเนี่ย ก็จะมี แอล เอ ก็ที่จริงแล้ว เขาคือแคลิฟอร์เนีย แต่ แอล เอ เองซึ่งเป็นเมืองหนึ่งของแคลิฟอร์เนียก็สร้างให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมาในแง่ของ Place Branding พอพูดถึง แอล เอ คนก็จะนึกถึงฮอลลีวูดฮอลลีวูดก็อยู่ภายใต้ แอล เอ อีกครับฮอลลีวูดก็เป็นถนนเส้นหนึ่ง อยู่ภายใต้ เมือง แอล เอ คือลอสแองเจลิส พอพูดถึงฮอลลีวูดปั๊บก็พูดถึงเรื่องของการให้บริการด้านฟิล์มก็คือภาพยนตร์ที่มีคุณภาพครับโลกของความบันเทิง ดาราอะไรดาราฮอลลีวูด ดาราอยู่บนถนนนั้นนะฮอลลีวูดอันนี้คือ Place Branding เมืองไทยเองนอกจาก Place Branding ในเชิงของการท่องเที่ยวแล้วเราก็มี Place Branding ในมุมอื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายแล้วเราก็คิดว่าอย่างนี้ครับ Place Branding เนี่ยถ้าสมมติทำได้ดีขึ้นมา แล้วคนเชื่อมั่นเชื่อถือแล้วคือทำแบรนด์เนี่ยทำแล้วต้องคนเชื่อมั่นเชื่อถือ ถ้าทำแล้วคนเชื่อมั่นเชื่อถือเนี่ยต่อไปเราจะทำกิจกรรมกิจการอะไรมันก็จะง่ายขึ้น ใครมาบอกเราว่า เขาซื้อสินค้า มาชิ้นหนึ่ง อย่างเช่นเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์แล้วบอกว่านี่สินค้าที่ซื้อมาเนี่ย ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ แต่มาจากญี่ปุ่น เราก็จะมีความรู้สึกว่าอ๋อน่าเชื่อมั่นเชื่อถืออ๋อสินค้า made in Japan ดีมากเลย made in Japan ครับ แต่พอบอกว่าสินค้านี้ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้มาจากประเทศอะไรก็ไม่รู้เราจะงงๆแล้วเราก็จะรู้สึกว่าคุณค่ามันหายไป บางประเทศหนักกว่านั้นคือบอกชื่อประเทศปั๊บคุณค่าของสิ่งนั้นลงคือแย่ลงอีกแปลว่าแบรนด์ไม่ดี ดังนั้น Place Branding จะมีความสำคัญมากพอเราคุยกันเรื่องอย่างนี้ปั๊บเนี่ยครับก็ได้รับความกรุณาจากศาสตราจารย์ท่านหนึ่งซึ่งเป็นปรมาจารย์ท่านหนึ่งด้าน Place Branding ของโลกนะครับก็คือ Professor ด็อกเตอร์ Magdalena Florek อาจารย์อยู่ในองค์กรที่ชื่อว่า International Place Branding Association เป็นหนึ่งใน founder คือผู้ก่อตั้ง แล้วก็อาจารย์ก็ได้รับความนิยมชมชอบและก็เชื่อถือมากในเรื่องราวของการทำแบรนด์สถานที่ ทางภาควิชาการตลาดที่คณะบัญชีจุฬาเองก็มีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จำเป็นที่จะต้องมีผู้ที่มีความรู้เนี่ยเข้ามาพูดคุยกัน เราก็มองไปเราก็พบว่าในระดับโลกเราก็ได้ ท่านอาจารย์แมกดาลีนา ในระดับประเทศนี่มีใครที่น่าสนใจบ้างเราก็ไปพบว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับก็คือรองศาสตราจารย์วิริยะ เตชะรุ่งโรจน์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิริยะเนี่ยท่านมี affiliate อยู่หลากหลายทางหนึ่งคือท่านอยู่ที่วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับแต่ว่าในอีกหลายๆทางท่านก็อยู่ที่ Manchester Metropolitan University แล้วก็ได้รับการยอมรับระดับโลกเรื่องของ Place Branding ด้วย ภาควิชาการตลาดที่บัญชีจุฬาเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่อง branding อยู่เดิมแล้วนะครับก็เลยเรียนเชิญมาแล้วก็จัดงานใหญ่ จัดงานอยู่ที่ ห้องประชุมสารนิเทศที่บริเวณชั้นสองของหอประชุมจุฬาเป็นห้องใหญ่ของเรานะครับถ้าเป็นงานใหญ่เราก็จะจัดที่นั่นแล้วก็แถลงข่าวแล้วก็เชิญนักข่าวมานั่งแล้วก็พูดคุยกัน ในห้องประชุมสารนิเทศที่ หอประชุมจุฬานั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราก็เชิญนักข่าวนักข่าวก็มากันใหญ่ สุดท้ายแล้วหัวข้อที่เราคุยกันเนี่ยเป็นหัวข้อที่ว่า Place Branding กับ Soft Power คือเราอยากจะชวนคิดในมุมมุมหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของ Soft Power เนี่ยมีความสำคัญมากเราก็เห็นด้วยว่าคนไทยควรใช้ Soft Power เมืองไทยควรใช้ Soft Power แต่การที่จะทำให้ Soft Power เนี่ยวิ่งไปได้อย่างรวดเร็วแข็งแรงเชื่อถือและน่าสนใจมีประสิทธิภาพเนี่ยจำเป็นต้องมีการขับเคลื่อนผ่านพื้นฐานสำคัญอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือ Place Branding คือถ้า Thailand Bangkok และเมืองอื่นๆมีแบรนด์ที่ดีแล้วจะยิง Soft Power ออกไปด้านไหน บอกว่าให้ยิง Soft Power ด้าน food ยิง Soft Power ด้าน art ในเรื่องอื่นๆยิง Soft Power ด้านหนังสือยิง Soft Power ด้านฟิล์มก็คือภาพยนตร์ครับยิง Soft Power พวกนี้ออกไปมันก็จะยิ่งประสบความสำเร็จเพราะแบรนด์คอยช่วยผลักดันให้ไปไกล เหมือน Made in Japan ที่เล่าให้ท่านฟังเมื่อสักครู่นี้ ครับ ขนมนี้กินได้ไหมหน้าตาแปลกๆโอ้ยขนมนี่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นอ๋อเกิดกินได้ขึ้นมาซะอย่างนั้น ครับ อันนี้เป็น กล้องที่ สวยงามดีแต่มาจากประเทศไหนเนี่ย คำตอบคือเป็นกล้องที่มาจากฝั่งอเมริกาเออใช้ได้ครับเป็นมีดมีดมาจากประเทศไหนเนี่ยโอ้ยมีดมาจากสวิสเหล็กสวีเดนเห็นไหมครับพอเริ่มพูดชื่อประเทศชื่อชื่อสถานที่แล้วเริ่มมี คุณค่ามากขึ้นเราจะเริ่มเห็นพลังของ Place Branding ว่ามีดนี่ไม่ใช่มีดเฉยๆเมืองไทยเองเนี่ยเวลาเราซื้อของกันเองบอกมีดเนี้ยมีดอะไรบอกมีดอรัญญิกมาจากอยุธยา พอพูดสถานที่เท่านั้นเองมีดมีคุณค่ามากขึ้นทันที ปลาเนี่ยปลาสลิดก็อร่อยดีนะน้องบอกว่าแต่มันเป็นปลาสลิดบางบ่อสมุทรปราการนะพี่แล้วเป็นปลาสลิดบางบ่อแท้ๆหายากมากเจ้านี้ทำผลิตวันหนึ่งไม่กี่ตัวแต่ มันจะไม่เหม็นคาวรสชาติเค็มกำลังดีแล้วเนื้อก็อร่อยมากอ่ะ เกิดอร่อยขึ้นมากกว่าเดิมซะอย่างนั้นเพราะเป็นปลาสลิดบางบ่อแท้ๆที่หายาก เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องของแบรนด์ครับ เราก็นั่งคุยกันหลายมุมเลยวันนั้นแล้วก็มุมที่เราคุยกันเนี่ยคือเรามองว่า Place Branding กับ Soft Power เนี่ยแยกกันไม่ขาดดังนั้นเนี่ยจะขับเคลื่อน Soft Power เนี่ยอย่าลืม Place Branding แนวคิด Place Branding เนี่ยเป็นแนวคิดที่จำเป็นต้องมีแต่คนยังไม่ค่อยพูดถึงในประเทศไทยเราก็เลยคุยขึ้นมาแล้วก็มาสะกิดใจในเชิงของสัมมนาทางวิชาการว่า ถ้าปล่อยให้ Soft Power วิ่งอย่างเดียวโดยไม่พัฒนา Place Branding ไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพน้อยกว่าที่ควรจะเป็น ครับเราก็เลยคุยกันเรื่องนี้ คำถามถัดไปที่เราคุยกันเยอะมากก็คือว่าแล้ว Place Branding เนี่ยเข้าใจแล้วว่ามีความสำคัญแล้วมันคืออะไรคำถามถัดไปคือ ทำกันยังไงบ้างมีที่ไหนบ้างที่ทำ Place Branding ได้ดี วันนั้นที่ขึ้นเวทีก็ อาจารย์แมกดาลีนาอาจารย์วิริยาก็ยกหลากหลายประเทศนะครับที่น่าสนใจผมยังจำได้ว่าประเทศเล็กๆที่อาจารย์วิริยะเตชะรุ่งโรจน์เนี่ยท่านยกขึ้นมาแล้วก็น่าสนใจและมีความชัดเจนมากก็คือภูฏาน ภูฏานทำ Place Branding ได้ดี พอพูดถึงภูฏานปั๊บเนี่ยเราจะคิดถึงหนึ่ง happiness เพราะเขาบอกว่าเขามี gross happiness index คนอื่นจะ gross domestic อะไรก็แล้วแต่จะพูดถึงเรื่องของเงินพูดถึงเรื่องของรายได้ gross national gross domestic อะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าฝั่งของภูฏานเนี่ยเขาพูดถึง gross happiness คือเขาดูดัชนีวัดความสุขดังนั้นเป็นประเทศที่เน้นความสุข และไม่ใช่สุขธรรมดาเป็นสุขสบาย และไม่ใช่สุขสบายธรรมดาเป็นสุขสบายแบบ มีความยั่งยืน sustainability ภูฏานเนี่ยพูดถึงเรื่อง sustainability ไว้อีกอย่างหนึ่ง นี่ก็เป็นตัวอย่างประเทศที่น่าสนใจ นะครับที่ทำแบรนด์ได้ดี ผมเองได้คุยกับนักข่าวหลังงานก็บอกว่าประเทศ ที่ทำแบรนด์ได้ดีและเป็นประเทศเล็กๆที่น่าสนใจอีกประเทศหนึ่งซึ่งทำแบรนด์สถานที่ไว้เก๋มากเลยก็คือเอสโตเนีย เอสโตเนียเนี่ยเป็นประเทศที่คนจำชื่อไม่ได้ด้วยซ้ำแต่หลังๆเนี่ยมันมีคำสำคัญอยู่ขึ้นมาอยู่คำหนึ่งคือคำว่า Digital Transformation คือใครที่อยากจะ Digital Transform เนี่ยควรจะดูอะไรควรจะดูประเทศเอสโตเนีย ประเทศเอสโตเนียเล่นเรื่องนี้โดยตรงดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะรู้ว่าการใช้ชีวิตแบบดิจิตอล จ่ายเงิน cashless society ทั้งประเทศ ครับข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตร่างกายความปลอดภัยเรื่องราวของครอบครัวมี security ในเรื่องของ data privacy กันทั่วประเทศเข้าถึงกันได้สะดวกหากเป็นตัวตนคนนั้นแต่ว่าถ้าไม่ใช่คนนั้นเข้าถึงยากมากเพราะมีการทำเรื่องของ digital security ไว้ดีมากเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่ digital nomad คือคนที่ทำงานบนโลกดิจิทัลไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศ เพราะว่าในเอสโตเนียโอ้โห network ต่างๆมีประสิทธิภาพ bandwidth ใหญ่มากประสบความสำเร็จมากในเรื่องของการทำ digital transformation ไม่ใช่แค่องค์กรใดองค์กรหนึ่งแต่ digital transformation ทั้งประเทศ อะไรที่เป็นเรื่องของดิจิทัลก็เอสโตเนีย แต่ถามว่าจะไปเที่ยวเอสโตเนียไหม เพื่อจะไปพักผ่อนให้หย่อนใจให้สบายก็อาจจะไม่ใช่ ครับแปลว่า จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ทำเรื่องของ Place Branding อาจจะไม่ต้องมุ่งเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเดียวก็ได้ มันก็ยกตัวอย่างกันหลากหลายนะครับแต่ประเด็นเรื่องของการยกตัวอย่างก็เรื่องหนึ่งแล้วแต่ประเด็นใหญ่ที่เราถามกันและพูดคุยวันนั้นเนี่ยคือ how คือ อะไรเป็นปัจจัยที่เราจะต้องทำทำเพื่อให้ได้มาซึ่ง Place Branding ก็มีการพูดคุยกันเยอะแต่อาจารย์ Magdalena Florek เองเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องเรื่องหนึ่งอย่างมากแล้วบอกว่าเป็นปัจจัยที่ เป็นพื้นฐานเลย อาจารย์ใช้คำว่า authenticity คือ มันต้องเป็นของแท้ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นสมัยนี้ก็คือของแท้ <laughs> ของแท้คือต้องเป็นของแท้ต้องเป็นเรื่องแท้จริงแก่นกลางต้องเป็นเรื่องแท้จริงการทำแบรนด์เนี่ยใช้ความฉาบฉวยใช้แพคเกจจิ้งมาช่วยเนี่ยมัน มันไม่ได้อยู่ตลอดกาลแพคเกจจิ้งจะช่วยหุ้มห่อให้ของแท้ดีขึ้นสร้างสีสันหุ้มห่อให้ของแท้ดีขึ้นถึงเวลาจริงๆเนี่ยบอกว่ากีฬาเก่งที่สุดฟุตบอลเก่งที่สุดแต่ไม่เคยได้รับฟุตบอลโลกเลย มันก็คงจะทำแบรนด์ในเรื่องของการมีนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดไม่ได้แต่บราซิลเนี่ยเป็นเจ้าของการที่ได้รับรางวัลเป็นเจ้าของการได้รับรางวัลที่เป็นถ้วยฟุตบอลโลกมากที่สุด บอกว่ามีนักฟุตบอลเก่งๆสามารถส่งออกนักฟุตบอลได้ไหมได้เลยนักฟุตบอลจากไหนนักฟุตบอลจากบราซิลนะครับรูปแบบการคิดอย่างนี้คือการสร้างแบรนด์ที่แข็งแรงในมุมนี้พอสมควร ภาพยนตร์ที่เข้ามา เรื่องนี้สนุกแน่นอนรู้ได้ยังไงว่าสนุกอ๋อบอลลีวูด ภาพยนตร์จากอินเดียได้รับความนิยมมากในประเทศอินเดียถ้าภาพยนตร์เรื่องนั้นได้รับความนิยมมากจากประเทศอินเดียเป็นอันว่า สนุกถูกใจคนทั่วไปแน่นอนเพราะ ในประเทศเขาเนี่ยระบบ ของบอลลีวูดนั้นเนี่ยแข่งขันกันรุนแรงมีประสิทธิภาพมีคุณภาพถ้ายังได้รับความนิยมด้วยแปลว่าดีอย่างนี้เป็นต้น ซีรีส์เรื่องนี้ ดูแล้วสนุกซาบซึ้งแน่นอนเพราะเป็นซีรีส์ดังที่สุดในช่วงนี้ของประเทศเกาหลี เกาหลีเขาก็จะได้มุมในมุมนี้เช่นเดียวกัน ครับก็เลยยกตัวอย่างให้ท่านเห็นคำถามคือทำยังไง authentic นั่นเรื่องหนึ่งอาจารย์วิริยะเองผมเองมีมุมมองอีกเพิ่มเติมอีกหนึ่งประเด็นที่ทำยังไงให้เกิดการทำแบรนด์ที่ดีในเรื่องของแบรนด์สถานที่เราก็บอกว่าต้องมี collaboration การทำแบรนด์ของสินค้าและบริการและองค์กรทั่วไปเนี่ยครับ ประเด็นคือเราตัดสินใจได้เองทำเองแต่ประเด็นนั้นเกิดขึ้นจากการที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์นั้นเอง กรุงเทพมหานครถือเป็นสถานที่การจะทำแบรนด์กรุงเทพเนี่ยคำถามคือใครเป็นเจ้าของกรุงเทพ เพียบเลยครับ ทางฝั่งของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐก็เรื่องหนึ่ง จุฬาอยู่ในกรุงเทพไหมจุฬาก็เป็นส่วนหนึ่งของกรุงเทพ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาอยู่ข้างๆจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย เป็นกรุงเทพไหมก็กรุงเทพ ท่านขายของอยู่บ้านท่านเป็นกรุงเทพไหมเป็นเจ้าของกรุงเทพไหมก็เป็นเจ้าของกรุงเทพท่านจ่ายภาษี คนที่ไม่ได้จ่ายภาษีในกรุงเทพแต่เข้ามาทำงานในกรุงเทพรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของกรุงเทพไหมก็เป็นเจ้าของกรุงเทพดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ทำแบรนด์ให้ดีโดยเริ่มต้นจากการร่วมไม้ร่วมมือกันให้เป็นในแนวทางเดียวกันแบรนด์จะมั่วครับกรุงเทพนี่พูดได้หลายทางมากนะครับพูดถึงแสงสีเสียง nightlife พูดถึงศิลปะวัฒนธรรมดั้งเดิม อันนี้ก็เกิดขึ้นการค้าการขาย shopping center กรุงเทพเนี่ยพูดถึงความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมแบบโบราณดั้งเดิมกับเรื่องความทันสมัยสุดโต่งเนี่ยก็อยู่ในกรุงเทพนี่แหละแต่ถ้าบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ เก่าบ้างใหม่บ้างเก่าบ้างใหม่บ้างทีนี้มันก็จะเริ่มงง แล้วมันก็จะสื่อสารออกไปได้ยาก ดังนั้นความร่วมไม้ร่วมมือจึงมีความสำคัญมากในการสร้างแบรนด์สถานที่ให้เกิดขึ้น ก็เลยมีสองปัจจัยนะครับก็คือหนึ่ง authenticity คือความแท้จริงสองคือ collaboration ความร่วมไม้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและบุคคลที่เกี่ยวข้องต่างๆเพื่อสร้างแบรนด์สถานที่นั้นแล้วก็ อย่างที่ท่านเห็นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นภูฏานเองไม่ว่าจะเป็นเอสโตเนียเองก็เป็นประเทศเล็กๆที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการสร้างแบรนด์สถานที่ได้ดีครับ เพราะฉะนั้นคุยกันสนุกสนานมากจนมีคำถามสุดท้ายสำคัญก็คือว่าแล้วแบรนด์ไทยควรสร้างอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากการท่องเที่ยวบ้างนะครับทางฝั่งของ อาจารย์แมกดาเลนาและอาจารย์วิริยะเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องหนึ่งการท่องเที่ยวให้ความสำคัญอยู่แล้วแต่อยากให้เน้นที่นักท่องเที่ยวที่จะกระจายตัวออกไปข้างนอกเพราะเขามาเจอของจริงแล้วเขาจะได้ออกไปเล่าดังนั้นการท่องเที่ยวอย่ามองแค่เที่ยวเสร็จต้องคิดว่าเขาคือคนที่จะออกไปสร้างแบรนด์ให้กับประเทศไทยอีกเยอะมากอีกอย่างหนึ่งคือประเด็นเรื่องของ healthcare system บอกว่าเมืองไทยเนี่ยถ้าเทียบกับระบบต่างชาติแล้ว healthcare system หรือการดูแลสุขภาพในเมืองไทยคุณหมอเก่งมากคุณพยาบาลเก่งมากบุคลากรทางการแพทย์เก่งมากเรามีพื้นที่ให้กับคนที่เก่งๆในประเทศเนี่ยเรียนหมอเยอะมากนะครับแล้วก็ทำให้คุณภาพของแพทย์เราดีบุคลากรทางการแพทย์เราดีใจเราก็มีใจบริการราคาก็ไม่แพงจริงๆดันเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องใหญ่ในช่วงที่สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญและเป็นปัจจัยในการตัดสินใจของคนทั่วโลก วันนั้นก็คุยกันหลายมุมหลายประเด็นนะครับตามที่เล่าให้ท่านฟังแบบนี้ล่ะ ก็เลยขออนุญาตนำมาย่อยสู่กันฟังในรายการของ Innovative Wisdom ของเราในวันนี้ว่าการเรียนเชิญ Professor ระดับโลกเข้ามาแล้วก็มานั่งพูดคุยเสวนากันในจุฬา The Impact นั้นน่าสนใจนะครับท่านท่านอยากฟังรายละเอียดเพิ่มเติมท่านเข้าไปในเว็บไซต์ของจุฬานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วก็เลือกจุฬา The Impact นะครับเราจัดมา ยี่สิบสาม ครั้งแล้ว มีแต่เรื่องราวดีๆน่าสนใจทั้งนั้นเลยก็ฝากท่านชมแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวความรู้จาก Professor ระดับโลกกันทางการตลาดนะครับวันนี้นำมาฝากกันประมาณเท่านี้สัปดาห์หน้าพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กฤตินีพงษ์ธนเลิศนะครับอาจารย์เกตครับวันนี้ผมเอกก์ ภทรธนกุลลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ